พลังงานของผู้ที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปแรนดอมคลิปนี้นะคะ ดวงของคุณ กำลังจะมีเงิน ไหลเข้ามารอบทิศรอบทาง ขอให้คุณใช้ความสามารถคว้ามันให้ทันนะคะ มันมาจากฟากฟ้าเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะไม่ว่าคุณจะหันไปทางไหนนะช่วงนี้คุณจะมีแต่ช่องทางที่จะให้คุณได้ไขว่คว้าเงินได้หาเงินนะคะ เงินเนี่ยมันจะไหลมาทุกทิศทุกทาง 360 องศาในดวงชะตาของคุณเลยนะคะ คว้าให้ทันนะมาดูกันต่อเลยนะคะว่า จะมาจากทางไหนบ้างนะคะ โอ้ นางฟ้ามาประทานพรให้คุณนะเทวดาประจำตัวคุณ บุญกุศลที่คุณได้สั่งสมไว้นะคะ ท่านมาประทาน เงินให้กับคุณนะคะ เป็นโชคเป็นลาภ เป็นโชคลาภที่มาจากการทำงาน ความขยัน วิริยะอุตสาหะของคุณ แล้วก็เป็นโชคลาภที่ลอยมาจากนะสวงสวรรค์ ลอยมาเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ โอ้รีบคว้าให้ทันเลยนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลเพื่อหนุนดวงให้คุณคว้าเงิน คว้าโชค คว้าลาภในช่วงนี้ได้อย่างสำเร็จ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆมาขวางกั้นนะคะ เพราะว่าบางคนนะ โชคลาภเข้ามาแล้วนะ การเงินเข้ามานะมีหนทางทำมาหาเงินเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่ามีอุปสรรคมาขวางมากั้น ด้วยเพราะว่าเหมือนบุญมีแต่กรรมบังอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เป็นอย่างนั้นนะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ โชคชะตานะคะ ได้อวยพรอวยชัยให้คุณได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วนะคะ เพราะว่านะพี่หมอเชื่อว่าคนส่วนมากเลยจะปรารถนาเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินมากที่สุดกว่าเรื่องอื่นใดเลยนะคะ เห็นไหมไพ่ใบนี้นะคะก็ยังบอกว่าอะไรที่คุณคิดที่คุณหวังคุณปรารถนานะกำลังเข้ามาแล้ว คว้าให้ได้ คว้าให้ทันนะคะ พลังงานดีมากเลยอะนะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรคุณแล้วนะคะ ใครนะคะที่คิดว่า คำทำนายนี้เป็นของคุณนะ ขอให้คุณนะพิมพ์น้อมรับนะสาธุน้อมรับความรวยนะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อยืนยันว่าคำทำนายนี้เป็นของคุณ ขอให้คุณจงคว้าโชคลาภคว้าเงินของคุณได้ทุกทิศทุกทางนะคะโอ้โหเฮงปังมากเลยนะ อันนี้คือพลังงานแรนดอมนะ แต่เป็นดวงที่ดีมากนะคะ ใครอยากจะน้อมรับ รับไปเลยจ้า